ผีห่าซาตานวิญญาณชั่วสัมภเวสีเปรตมีจริง ฟังตอนมันพูดกับพระเยซูก็ได้ มันบอกว่าจะเอาอะไรก็ได้ขอแค่กราบไหว้บูชามัน คุณบูชาซาตานภูตผีปีศาจเดรัจฉานอวิชชาจริงอยู่มันให้คุณ มันตอบคำทูลขอของคุณ อย่าคิดว่ามันจะเอาของแก้บนของเซ่นไหว้ราคาถูกๆจากคุณ มันต้องการชีวิตของคุณเท่านั้น มันประกาศตัวมันเองว่ามันเป็นเจ้าของโลกใบนี้ แล้วมันไม่มีวันทิ้งคุณ มันเหี้ยมเกรียม มันไม่ให้คุณตายง่ายๆ มันอดทนรอคอยและทรมานคุณ ไม่มีใครเลี้ยงผีแล้วจะเป็นนายผีได้ หากคุณต้องการหลุดพ้น คุณจำเป็นต้องพึ่งอำนาจเหนืออำนาจทั้งปวง